เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
ครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะผม แปลงนี้เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ อยู่ตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนะครับ หนึ่งไร่ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจก็สามารถสอบถามเข้าไปได้นะครับ ที่ดินบรรยากาศดีนะครับ วิวภูเขา รอบข้างเป็นทุ่งนาเขียวขจีนะครับผม ปัจจุบันก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับผม ลมพัดเย็นสบาย ผู้คนไม่พลุกพล่านวุ่นวายไม่แออัดนะครับ แต่ตัวที่ดินห่างตัวเมืองนครนายกเพียง สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ห่างเขื่อนขุนด่านปราการชัยน้ำตกวังตะไคร้ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ จากที่ดิน ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับผม จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดดูที่ก็โทรติดต่อเข้าไปได้นะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับผม ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ